พี่ไม่ได้ยินเสียงในวอลเลยว่ะ
หายละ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 
เมื่อไหร่เสียงมันหายกระตุก
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยอ้อนมึงหาตีเดิมพันกับฮกซุนเดตัดเอาป่ะไอ้เหี้ย
ยานพาหนะอัตโนมัติจะทำงาน ขอให้ผู้เล่น
มึงจัดดิเหี้ย
อยู่บนพาหนะ
ตีเดิมพันกับฮกซุนอ่ะมันอยู่ป่ะไอ้เหี้ยเดิมพันฝีมือกันหน่อยดิ
ใจเย็นครับลุง
ใจยินคุยอะไร
เราไม่มีใครเลย
มี
กูกับมึงก็ได้
ใช่ เป็นกองเชียร์
ได้ได้
สามคนไงไอ้ปื๊ดอ่ะเนี่ยมึงหาตีเดิมพันเนี่ยมึงหาตีเดิมพันเดี๋ยวพวกมันก็มาเล่นกับมึงมึงเชื่อกู นี่นี่อะไรมึงไปหาตีเดิมพัน
โอนไหม โอนไหม
โพสดิโพสดิ มึงโพสเลยมึงโพสเลยมึงโพสเลย
ได้
ไม่ได้ต้มจืดฝีมือพัฒนาป่ะไอ้หนู เชี่ยมองไม่เห็น มองไม่เห็นไอ้สัตว์ มองไม่เห็นหัวแม่งใหญ่จัด หัวมันใหญ่จัดอะไอ้เหี้ย มองไม่เห็นไหม เดี๋ยวกูไปเปลี่ยนก่อนไหม มองไม่เห็นว่ามันจะตีมันยังไงไอ้เหี้ย มองไม่เห็นนะดิ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูไปเปลี่ยนก่อนไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูไปเปลี่ยนชุดแป๊บนึงมองไม่เห็นหัว
โอเคครับลุง
มองไม่เห็นหัวตัวเองไอ้สัตว์ ได้เลยเนี่ยโอ้ ไอ้เหี้ยเรือที่ผ่าเลยหกซุนไอ้สัตว์
สวัสดีครับ
เฮ้ยเดี๋ยวไปถามอันนี้ก่อน ไอ้เหี้ย อาร์ สามห้าผมลืม ลืมถาม เหี้ยแรงชิบหาย ที่นี่แม่งเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมีหมามีหมูมีควายมีนกมีเหี้ยอะไรก็ไม่รู้บินยั่วเยะเยอะแยะไปหมดเลยสัตว์ โอ้มีควาย
ลุงแม็ค เหรอ
ครับ
ครับสวัสดีครับผม
อ่าแอดมิน อาร์ สามห้าเสร็จยังครับ
อ่ายังไม่เสร็จครับ
เดืออะไรครับ
อ่า ต้องรอพี่ x ทำอะครับตอนนี้ไม่ถึงคิวเลยอะครับ
ปีจะปีแล้วครับ
อ่ามันต้องใช้เวลาตอนนี้พี่ x ก็จะทำอยู่คนเดียวเลยครับเรื่องรถอะ
ช่วยบอกได้ครับว่าว่ากี่เดือน
โอ้โหอันนี้ผมไม่สามารถบอกคำตอบให้ได้เลยนะครับ
คืออาร์สามห้าผมเนี่ยผมรู้สึกว่าคนอื่นมาได้ก่อนผมนะในประมูลรอบนั้นอ่ะมันได้กันแล้วนะ ผมนี่ยังไม่ได้เลย
ใช่ครับเพราะว่าพี่ x กำลังทำให้อยู่ครับตอนนี้เพราะว่าพี่เอ็กกำลังไล่ทำ
ไม่แต่คนอื่นไม่แต่คนอื่นอะเสร็จไปแล้วนะแต่ของผมมายังไม่เสร็จ คนที่มาติดต่อก่อนหน้าผมมาก็เสร็จไปแล้วนะ
ใช่ เพราะว่า เร็วๆนี้เดี๋ยวพี่ x เขาจะมีแผนทำเรื่องรถใหม่อยู่อะครับตอนนี้ จะเปลี่ยนรถใหม่หมดเลย
ไม่ ผม รถใหม่
พี่เขาจะเปลี่ยนใหม่อีกรอบนึงอะครับใช่ครับตอนนี้อันเก่ายังไม่ไม่สดเสร็จเลยครับเขาจะเปลี่ยนระบบใหม่อีกแล้วเรื่องรถ
<sighs> ไม่ไม่อะไม่ใช่อ่ะ ไอ้เหี้ยรถชีวิตจริงกูว่ายังเสร็จไวกว่าอีกเอาจริง เพื่อนมีกาแฟด้วยว่ะไอ้สัตว์
อ้าวเซิร์ฟพวกเคี้ยนี้เดี๋ยวกูแดกไม่ให้หมดเลยดีกว่าไอสัตว์ อ่าเดี๋ยวกูแดกไม่ให้หมดเลยมีเฮี้ยอะไรบ้างเนี่ย อ่อนจัด อ่อนจัด แท็ก อ่อนจัดอ่อนจัดเฮ้ยไอ้เฮี้ยนี่อันนี้รถควยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยไอ้เฮ้ยมึงโดนมึงโดนแล้วไอ้อ้อน มึงโดนเช็คแล้ว มึงโดนเช็คแล้วมึงโดนเช็คแล้ว
อะไรนะครับลุง รออะไรครับมันมาเช็คผมแล้วเนี่ยเต็มเลยเนี่ย
แล้วมึงบอกมันว่าอะไร
จะมันบอกว่ามัน สีดำมีสีเดียวมันว่าถอดก่อนหรือเปล่า
ไม่ไม่มึงก็บอกดิว่าผมกำลังเปลี่ยนครับมึงมึงก็มึงก็บอกไปดิผมกำลังเปลี่ยนครับ
ใช่ครับเดี๋ยวรอมันพูดดูแล้ว
มึงก็บอกเดี๋ยวเดี๋ยวรอผมเปลี่ยนก่อนครับเวลา อันนี้มันรถควยอะไรบ้างวะเนี่ยเชี่ยอะไรบ้างวะนะ ไอ้คันนี้มัน tier อะไรอันนี้มันรถอะไรอ่ะไอ้เหี้ยรถไม่มีไม่ออก ไอ้เหี้ยรถไม่ออก รถไม่ออก ไม่รถกูไม่ออกวะ อันนี้รถอะไรอ่ะไม่ออก อุ้ยเจเจไงแท็กของเชี่ยวความจำดีสัตว์ อันนี้ top รถ top ร้อยนี่มันมีไม่กี่คันป่ะ อันนี้มันไม่ใช่แท็กเนี่ยมันรถ top ร้อยอ่ะมันไม่ใช่แท็กว่า นี่มันรถ top ร้อยอะเด แล้วเราจะดูได้ไงอ่ะว่ามันคือรถอะไรอ่ะ
สวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันเนี้ยคืออะไรเนี่ยคันเนี้ย ตำรวจอ๋อรถตำรวจ อันนี้คือรถตำรวจ อันนี้คือรถตำรวจแล้วอันเนี้ยคืออะไรอ่ะ เอฟ สอง มึงอยู่ไหนกันมึงอยู่ไหนกันเนี่ย อ้อนมึงอยู่ไหนกันเนี่ยอ้อน
กูอยู่กลาดกลางครับมันชวนไปงานร้านอะไรไม่รู้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะพี่
มึงโดนมันล่อซื้อเปล่า
ร้านเคลียร์อะไรก็ไม่รู้
โอ้ยรถเบรกห่วยแล้วเนี่ย อะไรวะเนี่ยเฮ้ยรถ แม่งดิ้นยังวะดังด้วยไอ้เหี้ยโอ้โหชิบหาย โอ้อะไรวะเนี่ยโอ้โห ไหนอ้อนมึงอะไม่เห็นเลยอะ
อะไรครับผมขับขึ้นมานี่ละครับไออำนวยแป๊บหนึ่งมา แจ้งเรื่องอะไรไม่รู้
ไฟฟ้า เออเจ๋วขึ้นหน่อย เปลี่ยนชุดดิโก หน้าอย่างแก่เหี้ย